สวัสดีค่ะ Red News TV พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมบ้านของว่าที่สจเขต2ขอนแก่นนะคะ พี่หน่องกรรณิการ์สืบสารคาม สวัสดีค่ะพี่หน่อง
สวัสดีค่ะ
ตอน survey ผ่านกระนวนนี่นะคะ จังหวัดขอนแก่นนะคะเขตของพี่หน่องเนี่ย
ค่ะ
เห็นมีถนนชื่อสืบสารคาม
ค่ะ
ที่มาเป็นยังไงคะเนี่ยถึงเหมือนนามสกุลพี่หน่องเลยเนี่ย
เป็นนามสกุลหน่องเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
หน่องสวัสดีค่ะหน่องกรรณิการ์สืบสารคามนะคะ ค่ะ มันเป็นชื่อนามสกุล
อืม
ที่เป็นนามสกุลก็เพราะว่าเป็นที่ดินที่คุณพ่อเขายกให้
อืม
ชาวบ้านก็คุยกันว่าควรจะตั้งชื่อว่าถนนอะไรดี ก็ใช้คำว่าเป็นถนนสืบสารคามค่ะ
อ๋อ เมื่อกี้ก็ได้คุยกับชาวบ้านเขาก็บอกว่าถนนอันเนี้ย เชื่อมต่อระหว่างตลาดสดเทศบาล
อ๋อใช่ค่ะ
กระนวนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
กับโรงพยาบาลกระนวนใช่ไหมคะซึ่งถนนเส้นเนี้ยก็เชื่อมเทศบาล
ค่ะ
กับโรงพยาบาลเข้าด้วยกันด้วย
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นประโยชน์อย่างมากกับประชาชนที่ใช้เส้นทางนี้ผ่านสัญจรไปมา
ค่ะ
โอ้น่าโมทนามากเลยนะคะ
สาธุเลยเนาะ เป็นกลางเมืองเลยค่ะ
อื
ก็ตอนนั้นน่ะคุณพ่อเขาจะต้องใช้คำว่า
ม
เราก็มาทบทวนเหมือนกัน เอ๊ะ เราเนี่ย ณ วันนี้เรามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง ก็ย้อนไปอดีต อ๋อ มันมาตั้งแต่บรรพบุรุษเหมือนกันเนาะ
อืม
พ่อเขาจะเป็น เราเรียกป๋าเนาะ จะเป็นคนที่แบบเขาคิด เขาเป็นคนชอบเรียนรู้
อืม
และชอบมองกว้าง
อืม
แล้วก็ชอบสอนให้เราเป็นนักพัฒนาอยู่เรื่อยเลย และมองเห็นคนอื่น
อ๋อ
มองดูว่า เขาก็ชอบมองว่าเนี่ย ตอนนี้นะ บ้านเรา มันอยู่บ้านนอก มีคนป่วยเยอะ
อืม
แล้วเขามีโครงการทำโรงพยาบาล ยกที่ดินให้โรงพยาบาล
อืม อืม
แต่ช่วงนั้นน่ะ เรื่องที่ดินน่ะ เรื่องที่ดิน ไม่เอาโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช เขาต้องมีที่จำนวนจำกัด
อ๋อเหรอคะ
จำได้แต่เราเป็นเด็กๆอ่ะ
อืม
จำได้เป็นเด็กว่า เขาถือเอกสารวิ่งไปวิ่งมา แล้วเขาบอกว่าเนี่ย เขาอยากให้โรงพยาบาลมาอยู่บ้านเรา
อืม
เพราะว่าเราเองไม่ต้องไปขอนแก่น เก็บไข้ได้ป่วยอะไรเงี้ย
อ่า
เขาก็เลยบริจาคที่ดินค่ะ จำได้ เห็นรู้ว่า 17 ไร่
โอ้เยอะค่ะโอ
อยู่กลางเมืองเลยนะคะ ตอน้เนี้ย
โอ้
แรกๆเราก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกค่ะ เมื่อยิ่งมีความรู้สึก โอ้ มันซาบซึ้งมากเลย ที่เขาคิดได้ยังไง เขาเอาที่ให้อย่างเงี้ย
อืม
เราไม่ได้คิดเสียดายเลยนะ
อ๋อ
ตอนเมื่อ2ปีที่แล้วเนี่ย ช่วงแฟนหน่องไม่สบาย หน่องมีโอกาสได้ไปนอนที่ ไปใช้บริการที่โรงพยาบาล
หรือเปล่าที่
เรารู้เลยว่าโอ้ยเขาคิดยังไงว่าเขายกที่ให้ถ้าไม่มีตรงเนี้ยไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหน
อืม อืม
เราบอกโอ้ย ไอ้มันไม่มีวันสลายเลยไอ้สิ่งที่เขาให้มาเนี่ยค่ะ
อ๋อ โมทนากับสืบสารคามค่ะค่ะ
โมทนา นะโมทนาสืบสารคามจริงๆ
ค่ะกับคุณพ่อ
แล้วเราก็ไม่เคยไปเรียกร้องเลยนะไม่เคยเอาลูกไปสมัครเป็นไปขอยัดเยียดเอาตำแหน่งนู้นนี้อะไรเราก็มองเป็นเรื่องเราให้เราก็มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ อยากถามแรงบันดาลใจพี่หน่องหน่อยว่า ทำไมเราถึงคิดลงสมัครสจเขตกระนวนเขต 2เนี่ยเที่ยวเนี้ยค่ะ
เที่ยวนี้ อ๋อคือบ้านหนองนะ
อืม
และอาจจะด้วยแรงบันดาลใจมาจากหลายๆอย่างเนาะ หลายๆอย่างหลายๆหลายๆอย่างมาหลายๆปัจจัย
อืมอืม
ก่อนอื่นหนองก็เคยด้วยอาจจะเป็นทางครอบครัว
อืม
ที่ครอบครัวที่ชอบประมาณนี้อยู่เนาะเราเห็นตัวอย่างการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของพ่อแม่มันเข้ามาในสายเลือดเนาะ
อ่า ค่ะค่ะ
ตอนเป็นเด็กเราก็ค่อนข้างที่จะเป็น ถูกเทรนมาประมาณเนี้ย
ค่ะค่ะ
ดูแลเอื้อเฟื้ออะไรอย่างเงี้ย
เราถูกซึมซับมาจาก
มาซึมซับเนาะหนูว่าสำคัญเนาะ
จากครอบครัวใช่ค่ะ
สำคัญเลย
อืม
พอซึมซับมาเราก็ตอนเด็กๆเราก็ได้เป็นหัวหน้าห้องเป็นประธานอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมค่ะค่ะ
โดยที่แต่ว่า เราเองก็ไม่มีเพื่อน เราก็ติดดินธรรมดาเนี่ยเนาะ
อืมอืม
แล้วก็พอมาได้เป็น หนูได้เป็นสจนะ
อืม
หนูเป็นสจตอนปี 2543
อ๋อเหรอคะอ๋อ
ค่ะเป็นมาก่อน
อืมอืมอืม
แต่รู้ไหมตอนเป็นสจน่ะเป็นช่วงที่หนองก่อนหน้านี้หนองจบมาหนองจบศึกษาศาสตร์
ค่ะ
พอจบมาหนองมาทำโรงเรียนอนุบาล
ค่ะ
พอทำโรงเรียนอนุบาลเสร็จแล้วก็ ด้วยความที่ว่าเราเองพอจบมาปุ๊บเราทำเลยอ่ะแต่เรายังมีความสุขอยากทำโน่นทำนี่เป็นคนอะไรฟุ้งเป็นคนชอบคิดสร้างสรรค์ทำอะไรเยอะๆ
อ่า ค่ะค่ะ จบ
ก็มีความรู้สึกมันต้องทำอะไรอีกได้เยอะแยะ แล้วก็เลยคิดว่าตอนนั้นเรื่องที่ดินอสังหามุ่งเฟื่องฟูเนาะ
ค่ะค่ะ
เอ๊ะก็เลยประกอบกับหนองแต่งงานแล้วหนองไม่มีลูก
ค่ะค่ะ
หนองมีความคิดว่าเอ๊ะโรงเรียนนี่มันเป็นเรื่องที่ต้องต่อเนื่องยาวนานเนาะ
ค่ะ
ก็เห็นพอดีพี่สะใภ้ ตอนนั้นพี่สะใภ้กับพี่ชายอ่ะ
ค่ะค่ะ
เขาเลิกกันเราสงสารหลาน
ค่ะ ค่ะค่ะ
จิตเราคิดทันทีเลยเรามันน่าจะเป็นให้ตอนนั้นก็มีหลานคนแรกเนาะเราก็
ค่ะค่ะ
มีความรักเขาห่วงเขาอ่ะ ก็มีเขาปล่อยวางเราไม่มีอะไรละเรามาทำเรื่องอสังหาดีกว่าง่ายๆ แล้วเราก็จะได้ทำอะไรตามชอบใจ
ค่ะค่ะ
พอมาทำอสังหาเจ๊งหมดเลยค่ะ <laughs> ไม่เหลืออะไรหัวเราใหญ่เลย ไม่เหลือเลยไม่เหลืออะไรเลยจน ติดดินมากๆเพราะไม่เหลืออะไรนี่แหละทำให้น้องได้ก้าวเข้าสู่เส้นทางของการเป็นสจ
อืมคือไม่มีอะไรจะห่วงแล้วไม่มีอะไรที่จะต้องทำแล้ว
ไม่มีแล้วคนอื่นไปคิดถึงเราได้ยังไงเราเองก็ไม่
อ่า อืม
เราไม่อยากได้อะไรเลยแต่เขาบอกว่า
อืม
ตอนนั้นมันมีสมัครสจ เขาบอกเอ๊ะจะเอาใครดีนะ เราก็เริ่มคิดว่าเขาก็เริ่มมาคุยอยู่ข้างๆเรา ข้างๆตรงข้ามบ้านคือบ้านพี่ชายจะเอาใครมาสมัครสจ
อืม
เขาก็คิดเอาคนนั้นคนนี้คนนี้เราก็นอนฟังตอนนั้นเราแย่มากเราไม่ออกไปพบใครเลยนะ
อืม ค่ะ
เราก็นอนฟังอยู่ในบ้านเรามองได้ยินเสียง เราบอกว่า คนที่เขา เช็คชื่อมามันยังไม่ใช่นะ
เออ
เราน่ะไม่รู้อะไรซึ่งปกติเราไม่ได้ออกไปหาใครอะไรมากมายเราเก็บตัวเงียบมาก
อืม
พอเขาไล่คนนั้นไล่คนนี้ไล่คนนี้แล้วมัน ไม่รู้มีอะไรมีพลังเดินออกไปเลย
อืมอืม
เดินออกไปดูเขาคุยกัน
อืม
พอเขาคุยกันเขาบอกว่า คุยกันเขาบอกว่าเฮ้ยนี่ไง น้องนี่ไงอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เราก็เลยมีความโอเคหลังจากนั้นเราก็ หลังๆมาเขาก็คุยกันว่าเอาเรานี่ไง
อืม อืม อืม
เป็นสจ.ตอนนั้นเขาปิดตัวเงียบนะเขาไม่ได้สนใจเขาลืมเราไปเลยละ
อืม
สังคมรอบข้างตอนนั้นเราเจ๊งสุดๆอ่ะ ต้องยอม น้องไอ้ฟองสบู่อะเนาะ
อืมอืม
หมดเลยไม่มีอะไรในความไม่มีอะไรเราก็เก็บตัวเงียบไม่ให้ใครเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
พออย่างนั้นก็มาลงตอนนั้นสมัยนั้นน่ะ11คนเราเป็นคนที่11
โอ้โฮเยอะนะคู่แข่งเออๆๆ
แต่เขาเอาสจ.2 คน แล้วก็ไม่รู้ว่าแบบเอ้ยมันต้องหาเสียงยังไงอะไรยังไงเขาบอกเดินไปพี่ชายบอกว่าเดินตามที่หน่องเคยทำนั่นแหละรู้จักใครหน่องก็เดินไปสวัสดีไปขอไปอะไรไปบอกเขาอะไรเงี้ย
อืม
เราเอ้ยพอเราเดินไป เราต้องบอกว่า หน่องเป็นลูกคนนี้นะ
อาๆใช่ค่ะแนะนำตัว
แนะนำกลายเป็นเราไม่ได้ขายเราแล้วนะ
จ้ะ
หน่องเป็นลูกคุณพ่ออนันต์นะหน่องเคยทำโรงเรียนบางคนก็รู้จักว่าเราในแง่โรงเรียนเขาเรียก
อา
พ่อใหญ่เล็ก
อา
เมื่อก่อนคุณพ่อเป็นหมอชาวบ้านที่แปลกๆที่เป็นการรักษาแกแปลกๆชาวบ้านกันรักแกมาก
ค่ะ อา
คุณยายการนะคุณยายการใจดีแม่ใจดีเวลาไปตลาดสดตอนเย็นมาก็ยกตลาดให้ด้วยนะ
ค่ะๆ
4 ไร่อีกเนาะ เวลาแม่ค้ามาขายของตอนเย็นแม่จะไปตลาดตอนเช้าซื้อมาในครอบครัวตอนเย็นแม่ก็จะไปซื้ออีกรอบนึงเพื่อที่เก็บใครขายไม่ได้ซื้อมาหมด
อือๆๆอือๆ
เลยเป็นคุณยายการที่ใจดีน้องรู้คุณยายการแล้วก็ลูกเป็นน้องสาวพี่ชยงนะอะไรเงี้ยพี่ชยงก็สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้อะไรเงี้ย
อืม อืม อือๆ
แล้วก็จะเดินแบบแล้วก็จะไปในนามของ เพื่อนเพื่อนเพื่อนเราอะไรเงี้ย
อือๆๆ
เราก็โอเคเดิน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 พอได้มีความรู้สึกเฮ้ยเงินก็ไม่มีเท่าไหร่นะมีเช่าค่าน้ำมัน
อือๆ
เฮ้ยที่เขาบอกว่า คนอีสานน่ะ ซื้อสิทธิ์ขายเสียงเอาคุ
อืม
ถังมาแลกอะไรเงี้ยเนาะ
อือๆ
ประมาณนั้นเฮ้ยเราว่ามันไม่จริงนะอะไรเงี้ย
อืม
มันไม่จริงเสมอไปพิสูจน์แล้วเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วเมื่อพิสูจน์โอ้พลังที่เราแบบ
เพราะพิสูจน์ด้วยตัวเรา อืม
เรารู้สึก มันเป็นกำลังใจมากเลยแบบที่เลยคิดว่าอ๋อที่เขาทำไมเขาถึงเลือกเราอ๋อเพราะเราเขามองเห็นคนที่เขาจะพึ่งได้
อืม อืมๆ
คนที่เขาคิดที่เราจะพึ่งพาอาศัยได้แค่นั้นแหละ
อืม
ใช่ไหมคะก็เลยมองอ๋อ เรามองว่าบางทีเขาไม่มีโอกาสบางคนก็สมัครเฉยๆ
อืม
คนให้เงินเขาก็เอาคนที่อยากเป็นไม่ได้นำเสนออะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวพี่หน่องลงสมัครครั้งเนี้ย พี่หน่องคิดไหมว่าเราจะชนะอีกครั้งเนี่ย ครั้งที่ลงตอนเนี้ย
รู้สึกมั่นใจนะ
อืม
มันเป็นพลังอะไรก็ไม่รู้
อืม
มันอาจจะเป็น เพราะว่าก่อนที่จะตัดสินใจอ่ะ มันเป็นช่วง สุดท้ายของชีวิตเนาะ
อืม
เป็นช่วงที่แบบสามีเพิ่งเสีย
อืม
เป็นช่วงที่หนูไม่เอาอะไรเลย
อืม
หนูกำลังบอกว่าชีวิตที่เหลืออยู่หนูจะเอาอะไรหนูเพราะหนูอยู่มีสองคน
อืม
อยู่ๆเขาหายไปหนึ่งคนหนูว้าเหวมาก
อืม
หนูเหมือนจะดิ่งเลยซึมเศร้าเลยไม่เอาอะไรเลยไม่เอาบ้านช่องเห็นไหมครับ
อืมอืม
ปล่อยเลยก็ไปเล่ร่อนน่ะ
อืม
อยู่บ้านไม่ได้เหงา สุดๆทีเนี้ยก็เลย
อืม
รู้ว่าชีวิตที่เหลืออยู่มันไม่ใช่อ่ะใครเสนออะไรมันไม่ใช่เราไม่เอาเลยอ่ะ
อืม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 
และแม้แต่เรื่องสจเราก็บอกเราก็ยังวางไว้ก่อนเพราะเราทำมามากแล้ว
อืม
เราเคยบอกว่าถ้าแฟนเราหายเนี่ยเราคงจะไม่เล่นต่อนะเราขอเอาเวลามาดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่สรุปแล้วตัดสินใจก็แสดงว่า หลายๆปัจจัยหลายๆเหตุผลที่ลงอ่ะก็แสดงว่าเราชอบ
อืม มันอยู่ในสายเลือดตรงนี้
นี่ใส่เรื่องพอเริ่มเปิดประเด็นว่าเราจะลงดีไหมอะไรเงี้ย คนนั้นนี่ ก็โอเคอ่ะตัดสินใจก็บอกว่าโอเคจะสมัครให้นะ
อืม อืมอืม
มีการมาขอร้องเราไง
อา
ขอร้องให้ลงหน่อยโอเค จะสมัครให้นะแต่ไม่อยากแพ้
อืม อืมอืมอืม
ทุกคนก็เครียดหมดเลยนะเราบอกไม่อยากแพ้เขาไม่กล้ามาใกล้เลยเฮ้ยแต่เราพูดคำนี้เราเริ่มคิด แล้วก็มีคนมาบอกว่าพี่นอง พี่นองเป็นยังไงบ้างตอนสามีเสียเขาบอกไม่เขาห่วงใยเราแหละ เราก็บอกบางทีเราอาจจะไปอยู่วัดนะเรากำลังหาคำตอบอยู่เราไปตรงนี้ก็ไม่ใช่ตรงนี้ก็ไม่ใช่ไม่ใช่เราไปสถานธรรมที่นึงดีมาก
อืม อืม อืม
แต่ก็มีตรงนึงเขาบอกว่าให้เราตัดทุกอย่างหมดเลยเอ๊ะแต่เรายังตัดยังไม่ใช่อ่ะ
อืม อืม
แต่น้องก็บอกว่าแต่ลองดูอยู่นะก็เลยน้องคนนั้นบอกพี่ ถ้าพี่ไปวัดอ่ะดีอยู่นะ
อืม
แต่พี่ได้คนเดียว
อืม
พี่ดีคนเดียว
อืม
พี่หน่องดีคนเดียวคำนี้แหละแต่ถ้าพี่หน่องไปสมัครเป็นสจนะ ชาวบ้านจะได้พึ่งพี่หน่องพี่หน่องคือต้นไม้ใหญ่
อืม อืม
โอ้แค่นี้แหละ
อืม
เราเก็บมาคิดเลยกลับมา ข้อโจทย์ข้อนี้ทำให้เราคิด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 
อืม
พอเราตัดสินใจพอตัดสินใจแล้ว เป็นว่า ทุกกิจกรรมที่เราคุยกับชาวบ้านมันมีพลังมันมีความสุข ไม่เคยหาเสียงอะไรมีความสุขขนาดนี้
โอ้เห็นแต่ละที่ที่พี่น้องไปนะโอ้โฮชาวบ้านนี่กรี๊ดกร๊าดดีใจกันมากเลย
มันเนี่ย
54หมู่บ้านเห็นว่าชนะถึง52หมู่บ้านเลยในเขตพี่หนุ่ม
ใช่พี่ไปมาแล้วเนาะ
พี่หน่องเนี่ยเออ
ไปขอบคุณกันหน่องแล้วใช่ไหมมันมีความสุขไปแต่ละวันเนี่ยโอ้ย
ใช่
เหลือมาเยอะจนบางทีเรากลัวเขาว่าเราซื้อสิทธิ์ขายเสียงซื้อคนมาฟังเราอะไรอย่างเงี้ย
อืมๆๆไม่ใช่
มันไม่ใช่อย่างนั้นอ่ะ มันเป็นอะไรที่เรามีความสุขทุกคนวิ่งกอดเราก็มี
อืมๆ
บางคนบอกโอ้ยแบบ เขามันเป็นความฝันของเขาอะ
อือๆๆ
จนเราบอกเฮ้ย ถ้าเราเที่ยวนี้นะ ถ้าเรา ไม่ประสบความสำเร็จเราจะสงสารชาวบ้านมากๆเลย
อืม
บางหมู่บ้านเราเห็นเลยว่าทั้งหมู่บ้านเลย
อืม
เฮ้ยเหงาแน่ถ้าเราไม่เข้านี่ชาวบ้านเหงาทั้งบ้านเลยอย่างเงี้ยโดยเฉพาะคนผู้สูงวัยเนาะเขาเคยรู้จักเราอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะๆมัน มันเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่น่าเชื่อนะคุณพี่หนอมเพราะว่าอะไร54หมู่บ้านเนี่ย52หมู่บ้านเนี่ยชนะขาด
อืม
เหลืออีก2หมู่บ้านแพ้แค่ 3-4 คะแนน2หมู่บ้านนั้นแหละ
เออเป็นไปได้ไงเนาะ
โอ้โฮพี่หนอมเอ๊ย
แล้ว
ก็แสดงถึงว่า ประชาชนเนี่ยเขามีความหวัง
ใช่
เขามีความหวังนะพี่หน่อง เพราะนั้นเนี่ยก็เป็นความโชคดีของกระนวนของอำเภอกระนวนนะคะที่
หนูเชื่อนะเชื่อว่าอย่างนั้น
พี่หน่องได้เสียสละลงมาอีกครั้งหนึ่งที่จะทำอะไรให้เป็นประโยชน์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยเห็นมาที่บ้านพี่หน่องเนี่ยเห็นพี่หน่องเตรียมแผนงานไว้แล้วว่า จะเริ่มทำงานและเริ่มทำงานแล้วยัง
<chuckles> ยังไม่รับรองเลย
ไม่รับรองกตแต่ว่าเราเริ่มแผนงานว่าเราจะทำอะไรเพื่อชุมชนบ้างก็
ใช่
ขอขอบคุณแทน
พี่น้องใช่ไหมคะ <chuckles>
พี่น้องใช่ค่ะ <chuckles>
ตอนหาเสียงไม่เหนื่อยเลยค่ะไม่รู้สึกว่าเหนื่อยแต่พอได้แล้วรู้สึกว่า โอ้ตื่นมารีบตื่นเลยตอนหาเสียงยังเดี๋ยวมันนั่นค่อยตื่นอะไรเงี้ย
<chuckles> เออ
อุ๊ยแต่พอโอเคแล้วล่ะ
บทชนะ
ผ่านแล้วปลดชนะมาแล้วเรามีความรู้สึกต้องรีบตื่นเลยเอาจะทำยังไงยังไงเนี่ยพรุ่งนี้น้องนัดกลุ่มหนึ่งแหละ
ก่อน อืม อืม เหรอคะอ๋อ
มาเปิดประเด็นเลย
อืมๆๆ
และเมื่อเช้านี่น้องได้ฟังอีกเรื่องหนึ่งว่า ค้นคำว่าการมีส่วนร่วมของของประชาชน
อืม
ซึ่งน้องเชื่อว่า ยังไงมันต้องทุก ให้เขามีส่วนร่วมอ่ะ
ค่ะคือเราต้อง ให้ความรู้แก่ประชาชนในเรื่องของการที่จะมาพัฒนาบ้านเมืองอย่างไรโดย
ร่วมกัน
เราเนี่ยเป็นผู้นำในแง่ของการให้แง่คิดและก็นำทำใช่ไหมเห็นว่าพี่หน่องว่าจะเรียกประชุมตาม แกนนำหมู่บ้านเนี่ย
ทุกหมู่บ้านเลยหนูจะเข้าหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
คือหนูมีความคิดว่าให้ทุกคนมีส่วนร่วม
เอามาพัฒนา อืมๆ
แต่ละหมู่บ้านเนี่ยเราเองไม่ใช่เป็นผู้วิเศษนะเราไม่ได้เก่งอะไรมากมายแต่เพียงแต่โอเคเราเชื่อว่าทุกคน
ใช่ๆ อืมๆๆ
คือคนในพื้นที่ที่เราต้องดูแลซึ่งกันและกันเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ทุกคนมีคุณค่าในพื้นที่หมด
อืม
เด็กเล็กผู้ใหญ่ทุกเพศทุกวัยทีเนี้ยแต่ทุกๆปัญหาในพื้นที่มันไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะ
บางพื้นที่บอกอยากได้ถนนสู่การเกษตร
อาๆ
บางพื้นที่อยากได้ไฟสว่าง
อืม
บางพื้นที่อยากได้น้ำ
อืมๆ
บางพื้นที่บอกหนูอยู่บ้านไม่ได้ สร้างบ้านใหม่ๆอยู่บ้านไม่ได้ลูก1 2 3มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะๆ
จากที่เห็นได้ชัดแต่ตอนนี้ที่หนูอยากทำมากๆเลยนะคะคือว่า หนูอยากให้ มันเป็นการร่วมด้วยช่วยกันทุกคน
อืมๆ
สิ่งหนึ่งที่เราเห็นคือคนหนุ่มสาวยังห่างมาก
ค่ะไม่เข้าใจ
ไม่เขาถือว่า คนรุ่นบางกลุ่มนะคนรุ่นใหม่ยังนั่งเฉย
ก็ อืมๆ
ไม่ได้กระตือรือร้นไม่ได้อะไรเรื่องยังไงหลายเวทีที่มีแบบน้องประมาณ30กว่าปีอ่ะ
อา อืม
ซึ่งไม่ใช่หนุ่มสาวแล้วเนาะ
ใช่
เขาบอกเนี่ยหนู30กว่าปีนะหนูไม่เคยคิดเลยว่าจะเลือกใคร
อืม
เพราะหนูไม่เคยคิดว่าจะใครสำคัญหนูมานั่งฟังแล้วหนูรู้
อืม
เขาบอกว่าหนูอยากร้องไห้นะเขาพูดอย่างนั้นเลยนะหนูอยากร้องไห้แบบแม่น่าจะได้พักผ่อนแล้วเนี่ยเราพูดเรายังซึ้งเขาเลยแม่น่าจะได้พักผ่อนแล้วแต่แม่เอาเวลานี้มาทำเพราะเราบอกว่าเนี่ยจริงๆแล้วนะ
อือๆๆ
เราเองไม่ได้อยากมาเป็นเพื่อยิ่งใหญ่อะไรเราไม่ใช่เวลานั้นแล้วเราผ่านการทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเราเห็นอะไรไม่เยอะผ่านการสูญเสียความเสียใจมันมีอะไรอีกแล้วเนี่ย ที่เราบอกว่า เราบอกว่านี่เรามาทำเที่ยวนี้นะพอเรามองว่า คนคิดอย่างเรามันไม่เยอะ
อืม
หนงเชื่อเลยนะ
อือๆๆ
หนงเชื่อแต่ก็ไม่หนงว่าหนงไม่ได้เก่งหรอกแต่หนงว่ากระบวนการที่หนงจะทำเนี่ยมันจะต้องเป็นกระบวนการสามารถถ้ามันสามารถเป็นต้นแบบได้
อา
สามารถเป็นอะไรที่ดีเพราะหนงใช้เวทีชาวบ้านเลย
อืม
หนงเชื่อว่าสิ่งที่หนงจะทำเนี่ยต้องเป็นประโยชน์ต่อ
เราจะปลูกฝังเด็กรุ่นใหม่ใช่ไหมให้เขามี
ส่วนร่วม
ความคิด มีความ
ทุกคนเลย
ใช่ค่ะ
หนงเห็นเดินผ่านบางทีชาวบ้านเขาก็ไม่รู้อะไรโทษเขาไม่ได้บางทีอ้าวในอนาคตไอ้นี่บางทีเขาขอแบบไม่ได้เราไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเวทีคุยกัน หนงมีความคิดว่าทุกคนต้องมาช่วยกันคิดไม่ใช่ให้เราเป็นสจคนเดียวทุกคนไปเป็นสจร่วมกันเลย
อือๆๆ
มาเปิดประเด็นด้วยกันเลยมาออกแบบทำแผนชุมชนร่วมกัน
อืม
แล้วเราก็ มาเรียนระดับ1 2 3เรามีเงินแค่นี้นะเราจะเอาอะไรทำยังไงแบ่งปันกันทำ
อา อือๆ
เนี่ยตอนนี้เราแบ่งเลย
อือๆ
อาจจะเป็นพลังที่เรามีอย่างนี้จริงๆ เราใครมาคุยเราบอกโอ้คนนี้อันนี้นะช่วยหนูเรื่องนี้นะช่วยหนูเรื่องนี้ช่วยเนี่ยหนูจะเข้าไปในเมืองนะขอนแก่นเนี่ย
อืม ให้เขามีส่วนร่วมกัน
จะเข้าไปมหาลัยเลยว่าช่วยนี้นะช่วยนี้ตั้งโจทย์ถามแล้วช่วยคือสรุปแล้ว1สมัยอ่ะของสจ4ปี 48เดือน
อืม อืมๆมันน้อยมากนะอืม
4ปีเอง 4 ปีเองค่ะหนูมีความคิดว่ามันมีอะไรที่ต้องทำเพราะฉะนั้นใน4ปีเนี่ย หนูเชื่อว่า ความตั้งใจของหน่องนะ ถ้าหน่องยังแข็งแรงนะ
อืม
สมัยต่อไปหน่องก็ได้เป็นแน่นอนแต่มันไม่แน่นอน
เอออืม ค่ะ
แฟนหน่องอ่ะ เขาชอบเขามีความสุขเขาบอก ขณะที่ป่วยเขาสิ่งหนึ่งที่หน่องเป็นหน่องมาลงสมัครอีกนะเขาบอกให้หน่องมาลงสมัคร
อืม
เขาบอกว่าหน่องเป็นคนดี <laughs> เดี๋ยวร้องไห้หน่องเป็นคนดีชาวบ้านชอบหน่องต้องทำตัวนี้แหละอะไรเงี้ยหน่องก็บอกไม่เอาดีกว่าเราดูแลกันดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม
แต่พอไม่มีเขาเราเริ่มคิด โอเคเรามาเคยมีความคิดเขาอยากทำยังไงเขาชอบเขามีความสุขที่จะทำแต่เขาก็ไม่ไปไม่ถึง ก็ถึงบอกว่าการตายมีจริง
อืม
เวลาไม่แน่นอนเพราะฉะนั้น เวลาที่เหลืออยู่เนี่ย4ปีเนี่ยทำอะไรประโยชน์สูงสุด
อา
หนูก็ขอบคุณคุณพี่เลยนะเราไม่รู้จักกันมาก่อนแต่คุณพี่ก็รู้สึก เหมือนกับมาเป็นกำลังใจมาสนใจมาร่วมคิดซึ่งเราอยากสร้างพัฒนาด้วยกันเนาะ
อืม
หน่องว่าเป็นอะไรที่ดีๆหน่องจึงอยากบอกเชิญชวนทุกคนเลยนะคะว่าการพัฒนาเนี่ย มันก็เป็นเรื่องหน่องก็บอกว่าบางคนบอกเป็นสจเป็นไงก็ มาเป็นสจด้วยกันเลยนะ
อืม
หน้าที่ไม่มีอะไรคุณก็บอก คุณเดือดร้อนอะไร
อืม
แม่ใหญ่เดือดร้อนอะไรอยากได้อะไร
อืม
ก็เอาแต่เรื่องของทุกคนทุกคนเลยมาเล่าสู่กันฟังแล้วเรามาแชร์กันว่าอะไรยังไงแค่นั้นใช่ใช่ค่ะ
เราก็มาทำแผนพัฒนากัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะในพูดถึงแฟนเราจะร้องไห้เลย
<chuckles>
แล้วน้ำตาของความเข้มแข็ง
นะคะ อันนี้ก็เป็นหญิงแกร่งของอำเภอกระนวนนะคะ
ยิ่งเก่งเลย <laughs>
เป็นนักสู้นะคะ แล้วก็เป็นนัก ผู้เสียสละอันยิ่งใหญ่นะคะ เพราะนั้นก็ ขอให้ <laughs> คุณพี่ เดี๋ยวตัดก่อน
ด้วยกัน ด้วย
จากการที่เรามาได้มาสัมภาษณ์นะคะ ได้มาสัมภาษณ์
คุยกัน
ว่าที่สจ.คนใหม่ของกระนวนนะคะ
แต่ยังไม่เรียบร้อยยังไม่รับรองนะ <laughs> ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่า
<coughs> ค่ะ ก็ถือว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีของบ้านเมืองที่กำลังเข้าโหมดการพัฒนานะคะ อย่างเร่งด่วนและ การที่เราจะดึง เยาวชนกลับมานะคะ เพราะว่าเวลานี้เราต้องยอมรับว่าเยาวชนเรานั้น
คืออนาคตของชาติที่
คื อ ช่องว่างของแรงงานประเทศไทยตอนนี้นะคะ คือมันขาดเลย เพราะว่าเยาวชนเรานี่ไม่ได้ถูกการ เหลียวแลหรือดูแลมาในช่วงระยะเวลาที่เราถูกปฏิวัติมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นความโชคดีที่พี่หน่องต้องการพัฒนาคนนะคะ เอาคนเข้ามามีส่วนร่วม
ทุกช่วงวัยเลย
สอนโดยการให้เขามีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่นของตัวเองนะคะ อันนี้ก็เป็น
เรื่อง
การที่เรา ไปแห่ขอบคุณนะคะ กับพี่หน่องนะคะ เราจะเห็นเลยว่าทุกหมู่บ้านออกมาต้อนรับออกมาแสดงความยินดีนะคะ ทั้งหมู่บ้าน ซึ่งเราไม่เคยเห็นปรากฏการณ์อย่างนี้ในการที่เราไปร่วม หาเสียงกับสสหรือว่านักการเมืองคนอื่นที่เราได้ร่วมงานมาแล้วนะคะ อันนี้ก็ถือว่ามหัศจรรย์แล้วก็เป็นสิ่งที่ การันตีความดีนะคะ ความดีของพี่หน่องนะคะ ทีนี้ก็มาสู่ หมดสุดท้ายแล้วนะคะซึ่งมันจะหมดเวลาแล้ว
ค่ะ
ก็ขอให้พี่หน่องปิดท้ายฝากอะไรถึงประชาชนที่เลือกเรามานิดหนึ่งนะคะ
อ๋อค่ะขอบคุณก่อนอื่นขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้ความไว้วางใจนะคะหน่งเชื่อว่าการที่ท่าน ให้คะแนนเนาะ ทุกคะแนนเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่ส่งให้หน่องมา ได้ทำสิ่งดีๆหน่งเชื่อว่าพี่น้องไม่ผิดหวังแน่ๆ หน่งคาดหวังว่าหน่งจะทำให้ดีที่สุดและให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดนะคะ1ปี1สมัย4ปี48เดือน โจทย์ก็คือว่าจะต้องทำให้ได้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อพ่อแม่พี่น้องค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นรายงานจาก Red News TV นะคะ ขอขอบพระคุณ พี่หน่องอย่างสูงนะคะที่ให้เวลามาสัมภาษณ์ในวันนี้นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ดิฉันรวิวรรณบุญนาคนะคะ พิธีกรภาคสนาม Red News TV รายงาน สวัสดีค่ะ